หลังจากนี้ผมจะติดตามผลงานเขาแน่นอนเพราะว่าเขาคือเบอร์หนึ่งในดวงใจของผมแล้ว สวัสดีครับทุกคน โอ้โห ทำไมผมต้องโอ้โหวะก่อนขึ้นคลิปเนี่ยทุกคลิปเลย คือเขินกล้องนิดนึงนะครับ ทุกคนพอดีว่าเป็นมือใหม่ทุกคนก็แบบอาจจะตื่นเต้นอาจจะเลิกนิดนึงนะ วันนี้ผมไปดู หนังอีกเรื่องมา ผมต้องบอกก่อนว่า ผมมารอดู Deadpool and Wolverine วันที่ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า วะจำไม่ได้ แล้วคือผมว่ารอไม่ไหวทุกคนแล้วมันมีหนังเรื่องนี้เข้ามาพอดี ซึ่งผมก็เห็นผ่านตาบ่อยนะทุกคนในพวกโซเชียลมีเดีย เห็นตัวอย่างเห็นการโปรโมทของเขาแหละ แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันเป็นหนังที่ผมน่าสนใจและผมอยากจะไปดู จริงๆ ถ้า Deadpool อ่ะมันไม่ออกไม่ให้รอนานมาเป็นเดือนอ่ะ หลังจากที่จบ เรื่องอะไรวะล่าสุดที่ผมไปดูอ่ะ Despicable Me หรือเปล่า อืมน่าจะน่าจะอะไรแถวนั้นอ่ะ แล้วก็ Deadpool อ่ะจะมาฉายช่วงสิ้นสิ้นเดือนใช่ป่ะ แล้วทีเนี้ยมันรอนานทุกคนแล้วมันมีหนังเรื่องนี้มา ตอนแรกผมไม่คิดอยากดูเลย ก็เลย เออ เราอ่ะมันอยากดูหนัง ไม่ใช่ว่าไม่ว่างเอ้ยไม่ใช่ว่าว่างหรอกหมายถึงว่าก็ไม่ว่างแหละแต่มันอยากดูหนังทุกคนก็เลย เออ ไปดูเรื่องนี้ก็แล้วกัน หนังคือเรื่อง Twister ทุกคนชื่อไทยผมไม่รู้ว่า ชื่ออะไรนะแต่ Twister ก็คือผมอะ ไปดูเรื่องนี้ใช่ไหมด้วยความที่ไม่ได้คิดอยากไปดูเลย แล้วผมก็เห็นผ่านตามมาว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่เหมือนจะทำเป็นรีเมคใหม่ ตอนแรกอะผมก็ไม่ได้ไปใส่ใจ คือไม่ได้ใส่ใจเลยทุกคนไม่ได้ไปใส่ใจหาข้อมูลก่อนที่จะดูไม่ได้ไปศึกษาไม่ได้ไปอะไรเลย คือไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นรู้แหละว่ามันเป็นภาคใหม่เป็นเรื่องใหม่ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นภาคต่อจากอันเก่าของหนังปีเก่า ที่ช่วงยุคแปดสิบหรือเก้าสิบนั่นแหละมั้งเป็นหนังปีเก่าหรือว่าไอ้ต่อจากหนังปีเก่าหรือว่า เอามาทำใหม่เป็นเวอร์ชั่นใหม่อ่าตอนแรกผมก็ไม่รู้ แล้วไปดูด้วยความที่ไม่รู้อะไรเลย แล้วก็ไปดูปุ๊บพอไปดูก็อ๋อพอไปดูอ๋อรู้แล้วว่ามันเป็นหนังที่รีเมคใหม่ทุกคน ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะผมก็ไม่เคยดูเรื่องเดิมแต่เท่าที่ดูอ่ะจากเนื้อเรื่องเริ่มแรกของเรื่องเลยคือ มันไม่น่ามีอะไรเหมือนที่จะ มันไม่น่าเหมือนหนังที่จะต่อจากภาคก่อนทุกคนนึกภาพไหมคือมันเริ่มต้นหมดเลย ผมก็เลยแบบ เออก็รู้แหละว่ามันเป็นหนังรีเมคใหม่ ก็ เรื่องย่อนะครับ ทุกคนประมาณว่าเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงจำไม่ได้นะไปดูมาตะกี้ คุณเคส นางเอกเดี๋ยวผมมาพูดเรื่องนักแสดงทีหลังนะเอาเรื่องย่อก่อน แต่ว่าเดี๋ยวผมมีเรื่องนักแสดงที่จะพูดเพราะว่ามีนักแสดงที่ผมชอบ คนหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็ผมชอบนักแสดงอีกคนหนึ่งคนใหม่ คุณเคส เรื่องย่อของ Twister นะครับทุกคนขออนุญาตดูนิดนึงนะฮะคุณเคสอ่าเขาเป็นนักศึกษากลุ่มเพื่อนกลุ่มเพื่อนนักศึกษานี่แหละทุกคนตอนที่ศึกษาอยู่มหาลัยเป็นนักศึกษา แล้วเขาเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับพวกสภาพอากาศมาตั้งแต่เด็กคือแบบหลงไหลในสภาพอากาศมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ชวนเพื่อนทำโปรเจกต์เหมือนจะเป็นโปรเจกต์จบหรือโปรเจกต์อะไรสักอย่างในมหาวิทยาลัยทุกคนแล้วก็ไป จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก อันนี้ผมจะดูแค่เป็นไกด์นะทุกคนอ่าถ้าที่ผมหาข้อมูลมาใน iPad แต่ว่าผมจะเอาผมจะพูดตามเท่าที่ผมดูในหนังด้วยที่ผมเข้าใจในหนัง เรื่องย่อประมาณว่าเขาว่าเป็นนักศึกษา แล้วก็มี ชวนเพื่อนกลุ่มนักศึกษาที่เรียนด้วยกันเรียนน่าจะเรียนในสาขาเดียวกันไปทำโปรเจกต์เหมือนคุณเคสเนี่ยเขามีความตั้งใจตั้งแต่เด็กแล้วว่าเขาอะอยาก จะ ช่วยโลกด้วยการที่หาวิธีหยุดทอร์นาโดทุกคน หยุดพายุทอร์นาโดอ่ะ อ่า เหมือนเขาหา วิธีที่จะหยุด พายุทอร์นาโดหาคนเพื่อจะเป็นผู้คนที่ค้นพบวิธีที่จะหยุดทอร์นาโดได้เพื่อไม่ให้บ้านเมืองเสียหายเพื่อจะช่วยทุกคนนั่นแหละทุกคน และทีนี้เขาก็ชวนเพื่อนไปทำเหมือนเขาจะทำโปรเจกต์เนี้ย เป็นการ ในในมหาลัยอ่ะอ่า แล้วทีเนี้ยก็คือ ก็ไปทำกันนี่แหละในในต้นเรื่องนะมันเริ่มมาอย่างนี้คือเขาก็ไปทำกันอันนี้ไม่ได้ spoil นะทุกคนผมผมจะพยายามที่ไม่ spoil ที่สุดนะแต่ว่าให้เล่าให้เป็นไกด์ว่าเป็นเรื่องย่อ ก็คือไปไปล่าหาพายุกันนี่แหละเพื่อจะหาวิธีที่จะหยุดพายุไปกับเพื่อนกันประมาณห้า ห้าหกคนประมาณนั้นจำไม่ได้มีใครบ้าง ก็ตอนแรกก็คือไปหาพายุแล้วก็ไปเจอพายุแล้วเขาก็มีอุปกรณ์ทำนู่นทำนี่ตามสไตล์นักศึกษาทุกคนเพื่อจะแบบค้นพบวิธีที่จะหยุดพายุนี้ได้ใส่สารเคมีปล่อยพยายามคิดค้นคิดสารเคมีที่จะไปปล่อยใส่พายุเพื่อให้อ่าลมเพื่อให้ละอองน้ำในนั้นมันกระจายหายไปอะไรเงี้ยเขาก็คิดค้นสูตรกันก็คือไปทำในตอนเริ่มแรกแล้วทีเนี้ย ก็ หลังจากผ่านตรงนั้นมานะอันนี้ผมยังไม่ spoil นะอ่าหลังจากผ่านตรงนั้นเป็นตอนแรกแล้วก็คุณเคสหลังจากนั้นเนื้อเรื่อง หลักก็คือเริ่มขึ้นแล้วคือเขาก็ได้มาทำงานอยู่ในเหมือนจะเป็นเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงมันจะเป็นนักอุตุนิยมวิทยาทุกคน อ่าที่แบบเฝ้าคอยดู เกี่ยวกับพวกสภาพอากาศอะไรอย่างนี้ อยู่ในนิวยอร์กคือเขาเป็นคนบ้านนอกนะทุกคนอยู่ในรัฐอะไรสักอย่างนั่นแหละผมจำไม่ได้ ของอเมริกาแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ในนิวยอร์ก แล้วเขาก็ถูกเพื่อนของเขาที่เคยไปทำ อ่า โปรเจกต์ตอนมหาลัยด้วยกันตอนที่ผมเล่าตอนแรกอ่ะ อันอันนี้คือยังเริ่มเรื่องอยู่ทุกคนยังไม่เข้าถึงไหนเลยนะอย่าว่าผม spoil นะแล้วเขาก็เจอเพื่อนทุกคนเอ้ยไม่ใช่เจอเพื่อน แล้วเพื่อนเขาตอนที่มหาลัยอ่ะตอนนี้ตอนนี้คือเขาโตมาแล้วเวลาผ่านมาห้าปีจากตอนนั้นอ่ะผมต้องพูดอย่างนี้ก่อน แบบอาจจะงงนิดนึงทุกคนผมยังไม่ค่อยเป็นมืออาชีพเท่าไหร่ คือผ่านเวลาผ่านมาห้าปีจากตอนที่เป็นนักศึกษามหาลัยคือตอนนี้ก็เรียนจบแล้วแล้วก็มาทำงานในอ่าเป็นนักอุตุ อะไรวะ นักอุตุนิยมวิทยาอ่าแล้วก็ ผ่านมาสักพักแล้วก็มีเพื่อน เพื่อนตอนที่เรียนมหาลัยด้วยกันอ่ะ มาชวน ชวนไป ทำโปรเจกต์เนี้ยต่อ อ่า มาชวนนางเอกเนี่ยคุณเคสเนี่ยไปทำโปรเจกต์นี้ต่อเหมือน เหมือนไอ้คุณเพื่อนไอ้คนเนี้ยไอ้เพื่อนผู้ชายคนเนี้ย ที่เป็นเพื่อนเก่าอ่ะ มาชวนไปทำต่อเหมือนเขาอ่ะทำธุรกิจเกี่ยวกับ อะไรพวกนี้เหมือนกันเหมือนประมาณว่า เก็บเศษซากหรือว่าเยียวยาอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ อ่าหลังจากที่โดนพายุเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยไอ้เพื่อนผู้ชายคนนี้มันทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มาชวนนางเอกไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ พวกทอร์นาโดอะไรเนี่ยไปเก็บข้อมูลไปทำงานเก็บข้อมูล นางเอกก็ตอนแรกก็ไม่อยากไปแต่ก็ไปอ่ะหลังจากนั้นเรื่องมันก็ดำเนินต่อไปอ่ะผมพูดประมาณนี้แล้วกัน ทุกคนเรื่องย่อก็ประมาณนี้โดยรวมก่อนทุกคนโดยรวมหนังก่อนนะ ตอนแรกผมก็จะพูดเรื่องนักแสดงก่อนแต่ว่านักแสดงไว้ทีหลัง เอาเรื่องของโดยรวมหนังก่อนผมว่าหนังเรื่องนี้ มันเซอร์ไพรส์ผมนะ เฮ้ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันเกรงเกรงเอาเรื่องนะทุกคนตื่นเต้นเอาเรื่องเครียดเอาเรื่องเอาง่ายๆแบบ เออว่ะมันทำให้แบบ ดึงดึงอารมณ์ได้อยู่นะไม่ใช่แบบไปดูแล้วก็เฉยๆอะไรอย่างงี้มันมี ก็โอเคแหละก็จะมีหลายฉากที่ผมมาดักทางได้อะไรได้แต่ผมไปดูในฐานะที่ ไม่ได้ไปไปจับผิดหนังหรือว่าไม่ได้ไปดูแบบเคร่งเครียดทุกคนผมไปดูด้วยความที่แบบเปิดโลกเลย ไปดูด้วยความที่แบบไปดูหนังอ่ะไปดูชิวๆอ่ะก็เลยเออก็เลยสนุกได้ก็เลยแบบ ก็เลยแบบเออสนุกได้เป็นหนังที่ไม่ใช่แค่ เจอพายุแล้วก็พยายามเอาตัวรอดจากพายุไม่ใช่แค่หนังอย่างนั้นทุกคนมันมีปมมันมีเรื่องเพื่อนเรื่องธุรกิจเรื่อง มันมีเส้นเรื่องหลายเส้นเรื่องอยู่แล้วก็มาบรรจบกันได้ ในตอนสุดท้าย ผมว่า โอเคนะเป็นแบบ เป็นหนังที่ ถือว่า เซอร์ไพรส์อ่ะเอาเซอร์ไพรส์ผมมันไม่ใช่ดีขนาดนั้นเลยนะไม่ใช่ดีเลยแค่แบบมันเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาก แล้วก็ต่อมาคือนักแสดงทุกคน อ่าตอนแรกหนังมันผมว่ามันเซอร์ไพรส์มันดีใช่ไหมและนักแสดงยิ่งทำให้มันดีเพราะว่า คุณอ่ามันมีนักแสดงที่ผมชอบ คือคุณแอนโทนีรามอส คนเนี้ย คือผมชอบเขามากนะใน อ่า Transformer Transformer เวอร์ชันล่าสุดทุกคน เขาเป็นพระเอกแล้วเขาเท่มาก คือเขาเป็นคนผิวสีที่เท่ทุกคนในใน Transformer นะผมชอบนะถึงแบบใครจะบอกว่าใน Transformer เขาแบบตัวเอกไม่ค่อยมีเสน่ห์เท่าไหร่แต่ผมชอบเขามากใน Transformer แต่พอมาอยู่ในหนังเรื่องนี้ มันเหมือนเขากลายเป็นคนละคนเลยทุกคนมันไม่เท่มันไม่เท่แล้วมันก็ยังดูแบบ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบดูไม่เท่ขนาดนั้นแต่ก็ยังเท่อยู่แต่มันไม่เท่หรือว่าพระเอกมันหล่อเกินไปว่าไอ้คนนี้ไม่ใช่พระเอกนะแอนโทนีรามอสเนี่ย ก็คือแบบมันก็เท่แหละแต่ที่สำคัญเลยเขาก็ยังแสดงดีเหมือนเดิมทุกคนแสดงดีเหมือนเดิม แต่ก็เท่อยู่แค่ไม่เท่า แค่ไม่เท่าแบบ อ่า Transformer อยู่ใน Transformer คือผมแบบแม่งกูอยากเป็นแบบเขาเลยอ่ะเท่อย่างนั้นเลยอ่ะเออเท่แบบอย่างนั้นเลย แล้วก็มี นักแสดงหญิงนักแสดงหญิง คนหลักเลยคือนางเอกแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนกันตอนต้นเรื่องมีนักแสดงนักแสดงหญิงในเรื่องเนี้ย ผมพูดเลยว่าสวยทุกคน ใช้คำว่าสวยอย่างเดียวไม่พอทุกคนคือมันมันดีมากทุกคนอ่ะมีคนมีนักแสดงคนหนึ่งที่เขาได้ออกฉากน้อยไปหน่อยนะนี่ไม่ใช่ spoil นะคือคุณคีแนนชิปก้าอ่ะถ้าออกเสียงผิดผมขออภัยนะทุกคนคือผมไม่ไม่รู้จักเลยนักแสดงในหนังเรื่องนี้คือน่าจะเป็นแบบ ชุดใหม่หมดเลย เป็นนักแสดงที่สวยน่ารักเป็นวัยรุ่นทุกคนแล้วก็อีกคนหนึ่งคือ ตาตึงใจผมมากคือ เอ็ม วี พี ของหนังเรื่องนี้มากคือนางเอกเลยทุกคนคุณเดซี่ เอ็ดการ์โจนส์ทุกคนผมไม่เคยรู้จักคนนี้มาก่อนเลยนะไม่เคยเลย คือเขาเป็น เอ็ม วี พี แล้วเขาเขาไม่ใช่แค่นางเอกทุกคนเขาเป็นตัวเอกด้วยเป็นตัวเอกคือตัวหลักของเรื่องเลย คือเขาเป็นนักแสดงที่แบบ คือโคตรดีอะทุกคนคือในในในยุคเนี้ย ในในยุคนี้ก็คือจะมีนักแสดงแบบหลายคนนะที่แบบโดดเด่นก็คือ มีคุณเอนเยอร์เทล่าจอยแล้วก็ อีกคนนึงคือใครวะ ซิดนีย์สวินนี่เอ่อที่ยังที่แบบอันนี้แบบ เด่นในทุกวันนี้แต่สำหรับผมทุกคนต้องคนนี้เท่านั้น เดซี่เอ็ดการ์โจนทุกคนคือผม ผมไม่รู้เลยว่าเขาแสดงหนังเรื่องไหนหรือเขาเพิ่งเพิ่งเกิดเพิ่งขึ้นมาเลยว่ามีผลงานอะไรบ้างแต่ว่าหลังจากนี้ผมจะติดตามผลงานเขาแน่นอนเพราะว่าเขาคือเบอร์หนึ่งในดวงใจของผมแล้ว ในยุคนี้เลยนะที่ถ้าเทียบกับอ่าเทเลอร์เอ็นยาจอยแล้วก็ซิดนีย์สวินนี่ คือดียังไงสวยยังไงคือผมเคยเคยพูดตอนที่ว่ารีวิวหนัง Furiosa นะทุกคนถ้าใครยังไม่ดูไปดูได้ผมเคยพูดว่า อ่าเทเลอร์เอ็นเทเลอร์เอ็นยาจอยเนี่ย เป็นนักแสดงที่สวยมากแต่หนัง Furiosa เนี่ย คือเอาเขามาเอามันเป็นหนังเถื่อนใช่ไหมคือเอาเขามาทำแบบซะแบบซะเละปู้ปี้ปู้ยำอะไรคือเละเลยอะไม่รู้ทั้งฝุ่นทั้งหน้าทั้งอะไรเอามาตัดผมเอามาทำแขนขาดคือแบบคือหมดสวยไปเลยเทเลอร์เอ็นยาจอยผมนึกภาพไหมแต่ เดี๋ยวดูชื่อดี เดซี่เอ็ดการ์โจนนี่คือแบบ เละไม่แพ้กันกับใน เอ็นเทเลอร์เอ็นยาจอยใน Furiosa นะทุกคนคือโดนพายุอะทุกคนทั้งเลือดออกหน้าเลือดเต็มตัวทั้งฝุ่นทั้งผมอะไรแบบสภาพเละเหมือนกัน แต่ไอ้ของพวกเนี้ยทำอะไรความสวยเขาไม่ได้เลย จริงๆถ้าทุกคนคิดว่าผมพูดพูดพูดเวอร์นะไปดูได้จริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆ คุณโดนพายุคุณไปโดนอะไรมาสะเละเทะ ตกน้ำตัวเปียกทั้งตัวอย่างกับหมาตกน้ำมอมแมมมาก็ทำลายความสวยของเขาไม่ได้จริงทุกคนอันนี้คือแบบโอ้โห โอเคแหละ ผมผมไปดูอ่าข้อมูลส่วนตัวเขามานะ ตัวจริงอ่ะไม่ได้สวยมากก็เป็นดาราธรรมดาคนหนึ่งนะทุกคนก็สวยแต่ไม่ได้สวยมากแต่พออยู่ในหนังเรื่องนี้อิทำไมมันสวยจังวะคือคือแบบคือเด่นขึ้นมาทุกคนเด่นจริงๆ คือสวยมาก คือแบบโอ้โหเป็นเบอร์หนึ่งในดวงใจผมเลยทุกคนคือเป็นอะไรที่ หนังเครียดๆใช่ไหมจากพายุอะไรอ่ะไอ้ตรงนี้แหละคือพักสายตาทุกคนพายุแบบโหมกระหน่ำกันอยู่ในหนังนะทุกคนแบบพอภาพตัดมาอยู่กับผู้หญิงคนนี้ผมทำให้ผมยิ้มได้ในในเขาเรียกว่าในบรรยากาศเครียดๆของหนังอะทุกคนจริงๆ คือ ถ้าวันไหนอะว่างๆนะทุกคนเพื่อนๆว่างๆนะอยากไปพักสายตาไปดูหนัง Twisters ได้ไปดูนางเอกแสดงทุกคนแสดงก็ดี นักแสดงดีทุกคนเลยนะทุกคนแล้วก็คุณ อ่าคุณเกลนโพเวลเนี่ยพระเอกก็แสดงดี รับบทเป็นไทเลอร์โอเว่น แสดงดีทุกคนแสดงดีเลยทุกคนนักแสดงแบบแสดงดีมากไม่ไม่ ไม่ขัดตาเลยสักนิดเพราะว่านักแสดงมืออาชีพเหมือนเหมือนคุณเกลนโพเวลอย่างเงี้ยก็เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงพอสมควรอยู่แล้วก็แสดงหนังดังๆมาหลายเรื่องผมก็เจอบ่อย แต่ เดซี่เอ็ดการ์โจนนี่คือแบบ ที่สุดจริงๆทุกคนหาเวลาไปพักสายตาไปดูเอ็ดการ์โจนแสดงหนังทุกคนจริงๆไปดูการแสดงของเธอแล้วแบบโอ้โหคุณจะ โลกนี้มันจะสวยงามไปจริงๆแล้วผมไม่ไป ดูแม่งดูเหมือนคนภาคการยังไงไม่รู้ทุกคนแต่ว่าก็อย่างนั้นจริงๆอ่ะเรารู้สึกใจชื้นจริงๆที่เราได้ดูเขา โอ้โหคือดีอ่ะคือผมไม่รู้จะพูดยังไงทุกคนคือดีจริงๆผมจะติดตามผลงานเขาหลังจากนี้ไปทุกเรื่องเลยทุกคนจริงๆผู้กำกับ อ่านักแสดงแล้วก็ผู้กำกับผู้กำกับเป็นคุณลีไอแซคชุงนะทุกคนคือผมไม่เคยรู้จักผู้กำกับคนนี้มาก่อนแต่ในวิกิพีเดียบอกว่าเขาเป็นผู้กำกับชาวอเมริกันนะทุกคนแต่ ฟังจากชื่อแล้วก็ผมดูจากหน้าเขาเนี่ย ผมว่าเหมือนเขาเป็นคนเอเชียแต่เขาน่าจะไปเกิดอยู่อเมริกันนะเนี่ยในนี้ก็บอกว่าเกิดอยู่ในอเมริกันทุกคนเกิดที่เดนเวอร์โคโลราโด อ่า เกิดอยู่ที่เมืองเดนเวอร์รัฐโคโลราโดทุกคนเกิดอยู่อเมริกันแต่เขาน่าจะเป็นคนเอเชียแหละเพราะว่ายังไงก็เอเชียทั้งชื่อทั้งดูจากหน้าแล้ว เป็นผู้กำกับที่ โอเคแหละหนังมันธรรมดานะทุกคนมันธรรมดาผมไม่ใช่ว่าธรรมดามันก็ดีแต่มันไม่ได้ดีเลยแต่มันเป็นหนังที่ดูได้เขาผมมันก็ยังไม่ผมก็ไม่สามารถที่จะชมฝีมือของเขาได้อะไรถึงขนาดนั้นก็ธรรมดาทั่วไปอยู่ในระดับที่โอเคดูได้แล้วแคสนักแสดงมาก็ดีผมแล้วก็หนังเรื่องนี้ทุกคนรายได้ตอนนี้เปิดตัวมันก็ยัง ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนี้ฉายในบางประเทศเหมือนจะฉายในเอเชียก่อนนะประเทศไทยอ่ะฉายก่อนอเมริกานะณวันที่ผมไปดูและมารีวิวเนี่ยอเมริกายังไม่เข้าฉายนะครับทุกคน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฉายวันไหนยังไม่ได้หาข้อมูลเลยแต่อเมริกายังไม่ฉายแต่เป็นหนังที่ดีทุกคนผมว่ามันเป็นหนังที่ดูได้เลยนะ เหมือนที่ผมบอกเลยไปพักสายตาสำหรับคุณผู้ชายนะหรือว่าคุณผู้หญิงก็อาจจะชอบในความสวยและการแสดงของเขาก็ได้นะครับเดซี่เอ็ดการ์โจนผมว่าดีเลย เพราะเรามีเวลาว่างระหว่างรอเดดพูลช่วงนี้มันไม่ค่อยมีหนังที่น่าดูเท่าไหร่ใช่ไหมก็ไปดู Twisters ได้ทุกคนผมแนะนำให้ไปดูนะไม่ใช่หนังที่ดีเลยแต่ผมแนะนำว่าไปดูได้คุ้มเงินช่วงท้ายคลิปทุกคนคลิปนี้ผมตั้งใจว่าจะให้มันให้มันไม่ยาวนะสุดท้ายก็ยาวเหมือนเดิมว่าผมพูดมากมากเลย ก็เลยยาวเนี่ยแล้วผมก็ลืมเปิดเปิดไฟสองหน้าด้วยทุกคนเพิ่งมาเปิดตอนท้ายโอ้โหถ่ายมาตั้งนานมา ผมมาให้คะแนนดีกว่าท้ายคลิปทุกคน ผมเรื่องนี้ผมให้สัก เจ็ด เต็มสิบ หรือว่าเป็นหนังมาตรฐานนะเจ็ดสำหรับผมนี่ ธรรมดานั่นคนเป็นหนังที่แบบดูได้ไม่แย่แล้วก็ไม่ดีเอ้ยไม่แย่ไปในค่อนข้างที่ดี เอาอย่างนี้ดีกว่าเจ็ดสำหรับผมนะถ้าถ้าเป็นหนังที่เจ็ดขึ้นมาแล้วนี่คือ ผมรู้สึกว่าสบายใจ ที่จะบอกให้ทุกคนไปดูเอางี้ดีกว่า เป็นหนังที่ดีทุกคน ดีแต่ไม่ได้ดีมาก ไม่ไม่ได้เหมือนแบบ อ่า Despicable Me ที่ผมบอกใช่ไหมแล้วก็ Inside Out ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ดี ผมไม่เคยดูหนังแนวนี้มาก่อนแนวพายุตอนแรกผมก็งงนะมันเป็นหนังเกี่ยวกับพายุแบบ เกี่ยวกับโศกนาฏกรรมเกี่ยวกับภัยพิบัติของธรรมชาติอย่างเงี้ยมันหนังมันจะไปยังไงมันผมจะไปดูมันก็ อ๋อก็โอเคก็เนื้อเรื่องประมาณว่า อ่าตัวเอกของเรื่องเนี่ยพยายามที่จะหาวิธีหยุดยั้งพายุแค่นั้น แค่นั้นมันก็น่าดูเลยนะทุกคนคนที่จะไปหยุดยั้งพายุว่าไหมหาหาวิธีแบบที่จะหยุดพายุได้อะเพื่อไม่ให้เกิดบ้านเมืองเสียหายเพื่อช่วยพวกคนอ่ะ อืมนั่นแหละก็ feel ประมาณนั้นเป็นหนังที่ดีทุกคนเจ็ดเต็มสิบก็แล้วกันสำหรับ Twister นะครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนก็รอดู Deadpool กันไป ช่วงนี้ก็ชิวๆกันไปครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับผมเพราะว่า ผมตอนนี้ก็เริ่มมีคนติดตามแล้วผมก็จะทำไปเรื่อยๆทุกคนตอนนี้ มีอะไรให้ทำเยอะเลยผมจะหาเวลาว่างมาทำคลิปลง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 ให้บ่อยที่สุดนะครับทุกคนไว้เจอกันครับฟูนขอบคุณครับ